จ้า นอนบ้างครับ เท่จังครับ สวัสดีฮะ ว้าว เราเอากัน จ้า แต่ละคน แต่ละคนนี้ แต่ละฟิลเตอร์ <laughs> ผมพยายามเลือกหาอยู่ครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับผม Hello everybody นะฮะ เพิ่งอ่านเสร็จมันก็จะอย่างนี้หน่อย ผมหล่อขึ้นบ้างไหมครับพี่ จ้า ไอ้เต้าหมี ไอ้เต้าหน้าหมี หล่อจังครับ ครับ ครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดี 4,500 คนด้วยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ฟิลเตอร์นะฮะทุกคน คิวตี้ขอบคุณครับ พี่เต้า วันนี้ผมมา เรียกว่ามาไลฟ์ฉลอง Friend in Discord ครับ ผมขอ วันนี้ถือว่ามาไลฟ์เนาะให้กับฉลอง1 ล้าน follower นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไม่นอนหรอคะ เพิ่งจะเคลียร์ตัวเองเสร็จนะฮะ เคลียร์กันบ้าน เคลียร์ทุกอย่างเลยฮะ ยังมีอีกเยอะเลยครับ ชอบพี่เต้น Make a Wish มากเลย ขอบคุณครับ How was your day? Very nice. It's a good day. น่ารักไปไหนคะ ขอบคุณครับ ราตรีสวัสดิ์ Say hi ครับ Dye your hair first. You might get cold. โอเคครับผม I can't understand. ฟีแฟนมาก จ้า คุณศิวัฒน์ได้ไปดูเพิร์ธหรือเปล่า ไม่ได้ไปดูฮะ ไม่ได้ไปดูเพิร์ธทั้ง2วันเลย แต่เห็นนะ เห็นในตาม IG Story เพื่อนๆ พี่ๆ ฮะ ก็เก่งมาก เก่งจริงๆคนนี้ฮะ คอยดูอยู่ห่างครับผม โอ้ congrats 1 million followers นะฮะ ขอบคุณครับ บอกฝันดีหน่อยสิ ฝันดีครับผม พักผ่อนด้วยครับ Can you say Mahal Kita Mahal Kita ที่ผมเคยดีจ้า ขอบคุณครับ มันจะแบบ ยุ่งๆเลยฮะตอนนี้ โอ้ย ยาวไปหมดแล้วนี่ ขอบคุณมากนะครับผม ส่วนใหญ่ที่พิมพ์มาเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย คอยดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ ขอบคุณครับผม ผม นั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่อ่านไม่ออกทั้งนั้นเลยครับ If you understand I see what you like ขอบคุณครับ Thank you guys so much. Can you say Xin chào? What's heartbreaking? It say อ่านไม่ทัน ผมจิ้มตาไหมคะ นั่นจะเหลือแล้วครับ <laughs> พี่มาน่ารักมากๆเลย ขอบคุณครับ Take care ขอบคุณครับ น่ารักจ้า สวัสดีครับ ฝันดีแน่คืนนี้ ขอให้ฝันดีนะครับ Congrats 1 million follower my bro ขอบคุณครับพี่อุ้ย ขอบคุณมากครับ Come to Indonesia นะฮะ ก็ หวังว่าน่านฟ้าจะเปิดเร็วๆนี้นะฮะ เน็ตกระตุก เน็ตผมเหรอ ถ้าเป็นที่เน็ตผมขออภัยด้วยนะครับ Happy 1 million follower ขอบคุณครับ ทำสีผมอะไร สีสวยจังอยากทำตาม อันนี้ทำที่ร้านพี่ก้องนะครับผมร้านไฮป์ซาลอนนะฮะ ก็ผมทำเป็นสี น้ำตาลเทาฮะ เป็นสีน้ำตาลเทาครับผม ก็ใครอยากได้สีผมสวยๆนะฮะ ก็ไปที่ร้านพี่ก้องได้นะครับ ฝากร้านให้พี่ก้อง มีคำรักกันหมดเลยขอบคุณครับ ก็ไปถือว่าผมก็ไม่ได้ไลฟ์มาสักพักหนึ่งละ นี่ก็มาไลฟ์ให้กับทุกคน ที่ผมถามว่าไอ ใน story เมื่อวานนะที่ผมถามว่าสมมุติถ้าแบบ ผมทำเอ้ยถ้าผมถึงยอด1 ล้าน follower แล้วจะให้ผมทำอะไรอะไรเงี้ยฮะ โหเยอะมากๆผมบอกเลยนะฮะและส่วนใหญ่นะฮะวิทย์พี่กันนภัทรวิทย์พี่กันวิทย์พี่กันเต็มไปหมดเลยฮะ <laughs> ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ Say hi ฮะ Cute ขอบคุณครับ ตายสงบสุขสีชมพูจ้า จ่ายละจ่ายละจ่ายละ มีคนมาทวงค่า Spotify ด้วยฮะ A chance to you A chance to you ซีซั่น3 A chance to love หรือเปล่าฮะ ขายเก่ง ไลฟ์ชนกับพี่คริสเลย พี่คริส พี่คริส เทคนิคใช่ไหมฮะ พี่คริสเทคนิคใช่ไหม พี่คริสคาริสาใช่ไหมฮะ Do dance cover for celebrating 1 million follower please. Maybe in the future นะครับ ขอบคุณครับ I love you ขอบคุณครับ I love you too. มาร์กกับเก่งกล้าต่างกันยังไง ต่างกันยังไงล่ะฮะ จริงๆก็ แทบจะไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ แต่ก็ จริงก็คล้ายกันแหละ เพราะว่า <laughs> ไม่เล่นดีกว่า <laughs> จะบอกว่าก็หล่อเหมือนกันนะครับ ปามพามนะฮะ จริงก็ไม่ค่อยต่างกันครับผม แต่ว่าจะต่างกันก็ตรงที่ ผมอะไรดี นี่เปิดเทอมแล้วขอกำลังใจหน่อยครับ สู้ๆนะฮะ ก็ตั้งใจเรียน นะครับ แล้วก็จะได้เกรด4ทุกวิชานะฮะ สู้นะครับ You so cute. Oh my gosh. Pretty modern school with blue. มาดูในอนาคตนะครับ Be my husband. ผมจะถามอยู่ว่าวันที่ 29 เนี่ยฮะ ผมมี อีเวนท์ที่จังหวัดขอนแก่นครับ มีใครไปบ้างไหมฮะ ใครจะไปเจอผมที่ขอนแก่นบ้างไหมครับ ผมไปกับพี่ก้าวนพเก้าฮะ มีใครอยากจะไปเจอผมบ้างไหมครับ ถ้าใครไปเจอผมที่ขอนแก่นเนี่ยก็ พิมพ์เลขหนึ่งหน่อยฮะ พิมพ์เลขหนึ่งหน่อย ถ้าใครไปเจอผมที่ขอนแก่น Japan คอนนิจิวะ Selamat malam so cute ครับขอบคุณครับ พี่มา พี่มาครับ ช่วงนี้ Facebook มีปัญหาบ่อยบ่อยจัง คนละมาร์คครับ คนละมาร์คครับ มันมากซักเกอร์เบิร์กครับผม ผมเบื่อผมตัวเองมากเลย ขอบคุณครับ มาไลฟ์บ่อยบ่อยๆนะ ได้ครับผม จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆครับ จีบพี่โนติดไหม ถ้าอยากรู้ต้องไปถามพี่กันนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าจีบพี่โนติดไหมต้องไปถามพี่กันนะฮะ เป็นคนรักของฉัน น่าจะ Google Translate มาหรือเปล่า นามสกุลมาร์กนี่คิดมาเผื่อชื่อเราปะเนี่ย เหมาะกับชื่อเราจริงๆ <laughs> แบบนี้ก็ได้หรือ แบบนี้ก็ได้เลยฮะซาราเฮโยขอบคุณครับ Can you recommend some song ถ้าเป็นเพลงไทยผมจะ recommend พี่เขาได้ไหมครับพอดี เพลงไทยน่าจะ search ไม่ขึ้นหรือเปล่าครับ ศิวัตรไปจ่ายค่าเน็ตด่วน ใช่หรอ เน็ตผมก็ตกแล้วฮะ เอาแล้ว อยากไปขอนแก่นใช่ไหมฮะ มาเจอกันได้ที่ขอนแก่นนะครับผมวันที่29นะครับ